หกปีที่เราตูมเลือกเขามาเป็นหุ้นส่วน จนกระทั่งวันเนี้ย ไม่ผิดหวังเลยสักวินาทีเดียวที่มีผู้หญิงชื่อต้นหอมอยู่ในการทำงานก็ตามที่พี่หอมแจ้งไว้ในรายการเลยครับว่า Eighteen ไม่ได้กำไรนะครับ พอวันนี้มันถูกหยิบยกขึ้นมาพูดหรือว่าชื่อแบรนด์ออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งมันก็รู้สึกแบบใจสั่นเหมือนกันนะตอนแรกที่เห็นข่าวอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเราเองเราก็มั่นใจว่าเราทำถูกต้องอย่างอย่างอย่างเต็มที่กันแล้วนะตอนนั้นแล้วก็โดนตรวจสอบอะไรออกมาแถลงข่าวเลยเป็นเรื่องเป็นราวหมดแล้วพอวันนี้ พี่อัจฉริยะหยิบขึ้นมาอีกรอบนึงอย่างเงี้ยมันคนในแบรนด์ก็ตกใจอะครับไม่ได้ทำแบรนด์ด้วยกันนะครับตุ้มกับกับคุณแต้วค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้คุยกันเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเป็นสายการแสดงเราเป็นสายพิธีกรอย่างเงี้ยครับผมไม่ค่อยได้เจอกันเลยด้วยก็คือนานๆจะเจอกันทีมีเม้นให้กันบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมีเกิดเรื่องขึ้นก็ได้แบบมีการต่อสายคือเราเองก็อยากคุยกับเขาเพราะว่าอันดับแรกอยากขอโทษอยากขอโทษแต้วด้วยเพราะว่าจริงๆอ่ะแต้วเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากนะตอนนั้นตอนที่เขายังคงทำงานร่วมกับเราอยู่อะครับผมพอมาวันนี้เราแยกย้ายกันไปเติบโตกันคนละเส้นทางแล้วพอมันถูกยิบหยิบเอามาพูดอย่างเงี้ย อันดับแรกอะตูมบอกพี่หอมว่าพี่หอมคุยกับแต้วยังกลัวเป็นห่วงความรู้สึกของแต้วเท่านั้นเลยครับจริงๆตูมอยากขอโทษไม่ใช่แค่แต้วหรอกตูมอยากขอโทษทุกคนเลยครับทุกคนเลยที่ที่ได้รับผลกระทบจากข่าว ที่เพิ่งเกิดขึ้นมา สองสาม วันนี้ในโหนกระแสเกี่ยวกับแบรนด์ Eighteen นะครับผมถ้าแบรนด์ประสบความสำเร็จเราจะหยุดทำเหรอครับ ง่ายๆเลยครับธุรกิจทุกตัวถ้าเกิดมันกำไรมันประสบความสำเร็จทุกตัวไปต่อได้หมดไม่งั้นเราจะมีแบรนด์ที่อยู่กันมาแบบสิบปียี่สิบปีเหรอครับถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นณวันนั้นน่ะมันเจอวิกฤตแต่มันเป็นเป็นวิกฤตที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์หลังบ้านเราไม่สามารถออกมาพูดกับประชาชนได้ณเวลานั้นก็ตามที่พี่หอมแจ้งไว้ในรายการเลยครับว่า Eighteen ไม่ได้กำไรนะครับแต่ส่วนตัวตูมมองว่าปัญหาเกิดที่ไหนแจ้งที่นั่นดีกว่าเพราะว่าตอนที่เราเคยมีปัญหากันเมื่อห้าปีที่แล้วก็มีตัวแทนมาแจ้งมาเคลมมาใดๆต่างๆทำการตลาดไม่ได้อยากขายแต่ขายยังไม่ได้เพราะว่าโดนกดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันมีการเยียวยามีการพูดคุยแล้วก็มีการแบบตรงนั้นจบไปแล้วอะครับพอวันนี้ตูมก็ไม่รู้ว่าผู้เสียหายที่หลงเหลืออยู่ที่ไปแจ้งกับคุณอัจฉริยะเป็นใครบ้างเป็นตัวแทนสายไหนหรือว่าเป็นใครเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้มันไม่ใช่อยู่ในความควบคุมของของตูมและอีกอย่างหนึ่งตูมไม่ได้ร่วมงานกับทางบริษัทผู้ผลิตมาเกือบห้าปีแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตูมก็คงไม่มีอำนาจในการตอบแทนบริษัทว่าจะดูแลตรงส่วนไหนได้บ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับมะตูมพี่หอมหรือแต้วเราเป็นคนสาธารณะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาใครมีปัญหาอะไรก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องติดต่อเราได้ที่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามี ตูมว่าตอนนั้นมันเคลียร์จบไปแล้ว แต่ถ้าเกิดยังคงหลงเหลืออยู่อย่างเงี้ยตูมก็อยากที่จะรับฟังนะครับ แล้วดูว่าบริษัทเขาจะดูแลตรงนี้ต่อไปได้ยังไงบ้าง ไม่ไม่ออกความเห็นดีกว่าตูมตูมไม่ไม่ไม่รู้เลยครับว่าว่ามันเป็นเรื่องภายในภายนอกยังไง แต่ว่าส่วนตัวแล้วเราเคยโปรโมทแบรนด์นี้จริง ๆ เราเคยรับหน้าที่เป็นเจ้าของแบรนด์จริง ๆ เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้เราเลิกทำมาแล้ว แต่ณวันนี้ถ้ามีคนพูดถึงอยู่ตูมก็พร้อมที่จะพูดคุยแล้วก็สามารถแถลงได้เลยว่าทางแบรนด์เรามีความตั้งใจที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภคแล้วจริง ๆ แต่ว่าณตอนนั้นมันเจอวิกฤตก็เลยทำให้จุดจบมาเป็นวันนี้ครับ อันนี้อันดับแรกบอกก่อนว่าตัวตูมเองก็ไม่ได้เป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องระบบธุรกิจออนไลน์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์มาก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตูมคิดว่าณตอนนั้นถ้าเกิดเราทำอะไรผิด จะบอกว่าตอนนั้นไม่มีโซเชียลก็ไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นแบรนด์ตูมก็อยู่ทุกพื้นที่ของโซเชียลเหมือนกัน พี่ๆนักข่าวเองต้องเคยมีใครได้ทานแน่นอนอ่ะตูมมั่นใจมากๆ เพราะฉะนั้นน่ะการตลาดของเราตอนนั้นมันไม่ใช่แค่ในองค์กร มันทั่วประเทศ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นตูมเลยมองว่าระบบของเราที่เราทำตอนนั้นน่ะมันคือขอใบอนุญาต ขอทุกอย่างจากผู้ใหญ่ คือเราโดนตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนตรวจสอบหมดทุกอย่าง แม้กระทั่งกรมอาหารและยาก็ออกมาแถลงผอออกมาแถลงเองแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วตูมเลยมองว่าถ้าเกิดจะไปลิงก์กับธุรกิจบางประเภทที่เกี่ยวกับเครือข่ายณปัจจุบันนี้ครับตูมคิดว่าน่าจะใช้กันไม่ได้นะครับในส่วนตัวตูมคือสิทธิ์ของตูมมันถูกพี่หอมยกไปพูดในรายการหมดแล้วตูมมองว่าพี่หอมค่อนข้างชัดเจนมากๆกับการตอบคำถามแบบไม่ได้มีการเซตหรือเตรียมสคริปต์ด้วยซ้ำอ่ะมันคือการโฟนอินสดๆแล้วเหมือนแบบถูกยิงคำถามแล้วเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาจะตอบเรื่องไหนแล้วอยู่ๆเขาตอบออกมาได้แบบ เราฟังเราน้ำตาซึมเลยอ่ะแบบโอ๊ยแม่ขอบคุณนะที่แบบหกปีที่เราให้ตูมเลือกเขามาเป็นหุ้นส่วนจนกระทั่งวันเนี้ยไม่ผิดหวังเลยสักวินาทีเดียวที่มีผู้หญิงชื่อต้นหอมอยู่ในการทำงานทั้งใน part ชีวิตจริงแล้ววงการบันเทิงแล้วก็วงการธุรกิจครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ